เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม KennerX ครับตอนนี้อยู่ในเกมนะครับผม Gas Station Simulator นะครับซึ่งตอนนี้ก็กลับกันมาแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมมีเงินประมาณ 3,800 นะครับเราก็ใกล้จะชำระหนี้ลุงเด้อแล้วนะครับผม นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ชำระเงินนะครับเนื่องจากผมไปรู้อะไรบางอย่างมานั่นก็คือเราสามารถแต่งร้านได้นะครับแต่งร้านนี่หมายความว่าก็คือไม่ใช่แต่งแบบว่าเราเอาของมาวางเองนะมันจะเป็นการแต่งแบบ ผมเปิดให้ดูดีกว่าผมเปิดให้ดูแล้วก็ตกแต่งกลางแจ้งนะครับอ่ะตกแต่งกลางแจ้งนี่นะครับนี่คือการแต่งร้านนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะมีการแต่งโต๊ะเล็กๆนะครับผมอันนี้คือหน้าปั๊มน้ำมันนะครับอันนี้คือด้านข้างนะครับก็แต่งได้แบบเยอะมากเห็นไหมทุกคนนะครับแต่งได้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีด้านหลังปั๊มนะครับผม ด้านหลังปั๊มแล้วก็อันนี้คือหน้าปั๊มโอ้โห <laughs> รถมีรถพังจอดหน้าปั๊มนะครับผมแล้วก็มี นี่นะครับหน้าปั๊มเลเวล2ใส่พวกแบบว่าพวกธงพวกอะไรพวกนี้นะครับคือผมไม่ได้แต่งเลยด้วยผมเพิ่งรู้ว่ามันมีที่ให้แต่งนะครับเนี่ยใส่พวกธงใส่พวกอะไรได้นะครับเก้าอี้นั่งอะไรเงี้ยหน้าปั๊ม เห็นไหมอ่ะเนี่ยครับสามารถตั้งเก้าอี้อะไรอย่างนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย เข็ม what นั่นแหละนะครับมันแต่งได้เยอะมากนะครับซึ่งมีอะไรอีกเนี่ยโอ้โหดูดิป้ายโฆษณาอะไรพวกนี้ใช่ไหม ต้นนะครับต้นไม้ก็มี เนี่ยนี่คืออะไรปิกนิกนะครับมีโต๊ะปิกนิกด้วย <laughs> เนี่ยแล้วก็ต้นไม้ต้นปาล์มนะครับมีของแต่งเยอะมากซึ่งผมไม่ได้แต่งนะมีเกวียนด้วยนะครับซึ่งไม่รู้มีทำไมนะฮะแล้วก็มี แคมป์ไฟนะครับผมมีแคมป์ไฟ มี สนามบาสเกตบอล what มีด้วยเหรอเชี่ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ดูดิของแต่งเยอะมากเวิร์กช็อปก็มีป้ายแบบติดไฟนะครับผม มีอะไรอีกถนน ไอเนี่ยถนนน่าสนใจมากนะครับ เปลี่ยนเป็นนะครับผมถนนแบบเขาเรียกว่าไงถนนปูนถนนคอนกรีตถนนเขาเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้ละแต่ว่าตอนนี้เอเลี่ยนมันเริ่มเข้าร้านมาแล้วนะครับผมต้องไปทำความสะอาดแล้วก็มีตู้เกมนะครับคือแบบแต่งได้เยอะมากๆนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องทำความสะอาดร้านก่อนเนื่องจากไอ้พวกเอเลี่ยนนี่มันชอบสกปรกนะครับผม โอ้โห ชิบหายมาแป๊บเดียวคือแบบร้านสกปรกเลยผมเพิ่งถูเพิ่งเช็ดไป เวรตะไลจริงๆไอ้พวกเอเลี่ยนเนี่ย แต่ว่ายิ่งลูกค้าเยอะก็ชอบดีนะครับผมรวยเลย 4,100 แล้วครับทุกคนตอนนี้เช็ดก่อนเช็ดก่อนโอ้โหสกปรกจริง สกปรกจริงอะไรจริงโอเคพนักงานของเราก็ยังพอมีแรงอยู่นะครับน่าจะพอแบบว่าเก็บเงินพวกเอเลี่ยนได้นะครับ จริงๆมันเป็นคนใช่ไหม มันเป็นคนที่ใส่หน้ากากเอเลี่ยนนะครับผมแล้วก็มาเต้นโจ๊กพึมๆหน้าร้านเราโอเคโอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้นะครับร้านของเราเนี่ยจะสกปรกง่ายมากๆนะครับผมใช้คำว่ามากๆเลยขนาดลูกค้าไม่เยอะนี้ก็แบบว่าสกปรกอ่ะ ไอ้น้ำมันก็ใกล้หมดนะครับต้องสั่งน้ำมันเพิ่ม จัดส่งนะครับจัดหาน้ำมันซื้อเพิ่ม400ลิตรโอเคตอนนี้ต้องรอน้ำมันมาส่งก่อนนะครับมีโรงรถโอเคเครื่องเก็บเงินตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปที่โรงรถไปซ่อมรถกันหน่อยแล้วกันไปดูสิต้องการจะซ่อมอะไรเนี่ยโอเคมี ขัดสีนะครับไม่รู้เรียกขัดสีหรือเปล่าแล้วก็มีซ่อมกระจกโอเคนะครับ จัดไป โอเคแล้วก็กระจกนะครับผมกระจกซ่อมกระจก เสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมโอเค เรียบร้อย210เหรียญตอนนี้คนเติมน้ำมันไม่ได้น้ำมันยังไม่มาส่งนะครับแต่ใกล้ละรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอ้โหร้านสกปรกเร็วมาก คือผมไม่อยากจ้างพนักงานเลยอ่ะมันคราวที่แล้วที่จ้างไปขนาดร้านเล็กๆมันยังดูแลแบบไม่ทันอ่ะ ไม่ทันการอ่ะ แต่ว่ามันมีอัปเดตใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยมันจะทำให้ทำความสะอาดเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอตัวพนักงานอ่ะมันทำความสะอาดแค่แบบว่า ทีละรอยเท้าอ่ะแต่เวลาเราถูทีนึงใช่ไหมเราจะถูทีแบบ 3-4 อันได้เลยถ้ามันอยู่ติดๆกันอ่ะ โอเครอรถน้ำมันนะครับเอาละมาแล้วครับผมน้ำมันเติมเข้าไป โอเค ตอนนี้ก็น่าจะยังโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรา พนักงานในนี้มันพักแล้วใช่ไหม เราจ่ายค่าจ้างไปเลย โอเคจ่ายค่าจ้างไปเลยนะครับจ่ายค่าจ้างแล้วก็ เรียกมาทำงานอีกรอบนึงนะครับผม โอเคน้ำมันลด เพราะว่าดูเหมือนว่าเราจะต้องดูแลไอ้ตรงแคชเชียร์ต่อนะครับเพราะไอ้ผู้หญิงนี่มันเหนื่อยละ ระหว่างเราก็เช็ดรอยเท้าเช็ดร้านรอโอเคซ่อมรถน้ำมันจดหมายนี่จดหมายอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้แหละน่าจะเป็นจดหมายเก่านะครับโอเคตอนนี้พวกเอเลี่ยนไปแล้วนะครับผมไม่ได้กูดมากกว่าจะไปได้โอเคพนักงานไปแล้วครับผมเราต้องเป็นคนคิดเงินแทน <laughs> ต้องจ้างพนักงานเพิ่มไหมเนี่ยแบบว่าเป็นตัวสำรองเพราะว่าปั๊มผมอ่ะผมจะไม่ค่อยปิดปั๊มเลยนะครับถ้ามันแบบว่าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะผมจะเปิดตลอดเวลาโอ้โหซื้อเยอะซื้อเยอะด้วยคนนี้เช็ดกันเช็ดก่อน เดี๋ยวมันจะเลื่อนไม่ได้โอเค77เหรียญเลยเหรอโอ้โหผมขายของแบบว่าเป็น10กว่าอย่างอ่ะยังไม่ถึง77เหรียญอ่ะได้แบบ40-50เหรียญเองอ่ะ โอเค เหมือนอัปเกรดปั๊มแล้วเกมกระตุกขึ้นนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย โอเคอ่ะเอาว่าเดี๋ยวเราปิดปั๊มก่อนแล้วกันนะครับลูกค้าเริ่มอันนี้ละ เราให้เขาไปพักนะครับผมแล้วก็จ่ายค่าจ้างให้เขาโอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำการปิดปั๊มแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเกรดปั๊มตอนนี้เรามีเงินประมาณ 4,500 นะครับผม โอเค ไปเลยไอ้ปิดปั๊มก่อน ปิดปั๊มเสร็จปุ๊บแล้วก็ลาก่อนเหล่าสหายแล้วเจอกันในรอบหน้านะ เอาล่ะเจ้าเอเลี่ยนดูดพวกมันไปเลยโอ้โหรถโคตรเยอะ เอาล่ะบอกได้เลยว่าลื่นปื๊ดนะครับขึ้นมาทันตาเห็น ว่าแต่หันไปที่ปั๊มมันก็ยังกระตุกอยู่ดีเพราะอะไรก็ไม่รู้ คือถ้าอัปเกรดปั๊มมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็พนักงานเราก็แบบว่าเหนื่อยด้วยนะครับก็เลยจำเป็นต้องปิดแต่ปกติผมไม่ปิดเลยนะผมเปิดตลอดเวลาเลย หมวกหมดนะครับไอติมยังเหลืออยู่ ใส่เข้าไป เอ้าโทษที เอ้าเก็บคืน โอเคไม่มีสินค้าน้ำนะครับยังเหลืออยู่โอเค ใส่เข้าไป สวยงามหนังสือพิมพ์เกลี้ยงเลยนะครับผม ใส่ไป โอเคเรียบร้อยนะครับบุหรี่หมดนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราอัปเกรดร้านกันดีกว่านะครับตกแต่งเฮ้ยแต่เหมือนภายในก็มีด้วยใช่ไหมอ๋อแต่ภายในคือเราต้องแต่งเองนะครับ นี่ไอ้พวกนี้ต้องแต่งเองนะครับให้เราซื้อมาแล้วก็แต่งแต่ว่าเราสามารถงัดจากรถได้นะเวลางัดจากรถมันก็จะมีพวกเนี้ยมาขายด้วยนะครับอุ้ยมีไฟด้วย โอ้ โคมไฟติดกำแพงสีทองเช็ดเค มีป้ายด้วย ป้ายเบียร์นะครับ เฮ้ยแจ๋วแต่ว่าเราจะตกแต่งกลางแจ้งก่อนนะครับเริ่มจากอันดับแรกนี้ก็คือหน้าปั๊มน้ำมันนะครับหน้าปั๊มน้ำมันโอเค20จัดไปแค่20เองอันนี้เพิ่มอะไรเพิ่มเก้าอี้30โอเค เพิ่มอะไรอีกเพิ่มเก้าอี้หน้าร้านจัดไป50โอ้ยมันถูกมากนะ ติดป้ายนะครับป้ายหน้าปั๊มแล้วก็ต่อไปป้ายเหมือนกัน60เหรียญเหมือนมันจะเพิ่มราคาทีละ10นะครับ70เหรียญเพิ่มอะไรก็ไม่รู้อ๋อป้าย open ตรงนี้นะครับแล้วก็ป้าย open ตรงนี้อีกเช็คแค่โคตรสวยอ่ะป้ายนีออนนะครับร้านเรา แล้วก็มีธงนะโอเคใส่ธงเข้าไป ต่อไปนะครับมีป้ายเล็กๆ66นะครับตรงนี้ โอเคต่อไป gas oil เหมือนจะเป็นป้ายโปรโมทปั๊มผมไม่รู้ อ่ะซื้อนะครับเช็ดเก้จัดไปเกลี้ยงแล้วครับตอนนี้ต่อไปนะครับผม ต่อไปคือด้านข้างปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วมันก็มีเก้าอี้นะครับผม เก้าอี้แล้วก็ไอ้ม้านั่งนะครับผม โอ้แล้วก็มีม้านั่งเพิ่ม ต่อไปก็ป้ายนะครับ66นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะตรงเนี้ย ปั๊มลมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเคแล้วก็มีป้ายอีกนะครับแต่นี้เราซื้อได้นะครับราคามันแค่แบบ 70-80 เอง gas oil โอเค แล้วก็ธงนะครับเฮ้ยเท่ว่ะทุกคนร้านเราแบบว่าดูมีระดับเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคครับต่อไปก็เป็น ด้านหลังปั๊มนะครับโอเคมีม้านั่งซื้อไปนะครับม้านั่งแล้วก็ป้ายสถานีไม้โอเค gas station นะครับเป็นป้ายไม้อย่างนี้แล้วก็ถังขยะนะครับ อ่ะ แล้วก็มีเครื่องมืออะไรก็ไม่รู้นะครับใส่ไปนะครับมันจะได้ไม่โล่งจนเกินไปเครื่องปรับอากาศในห้องน้ำด้วยหรอเท่ป่ะ แล้วก็น้ำแข็งนะครับ จัดไป60เหรียญโอ้โหร้านเราแบบดูดีขึ้นมาแบบ มีของแต่งขึ้นมาเยอะเลย นะครับส่วนในนี้ก็จะเป็นหน้าปั๊มเลยใช่ไหม นะครับด้านหน้าแบบของด้านหน้าอีกทีนึงอ่ะ โอเคมีรถเสีย50เหรียญอ่ะจัดไปนะครับแบบซากรถ เอ้ยเดี๋ยว มันเป็นซื้อซากรถ <laughs> เอ้ยซากรถเป็นสีๆเลยอ่ะเฮ้ย อ๋อต้นปาล์มนะครับสวนปาล์มเท่โอเคปั๊มเราจะได้แบบมีต้นไม้หน่อยนะครับแล้วก็ปาล์มอีก ต้นปาล์มเยอะเกิน อ่ะจัดไปนะครับ เรียบร้อยครับต่อไปเป็นหน้าปั๊มเลเวล2นะครับก็คือปั๊มไอ้ตรงเนี้ย15 บาทนะครับผม15 เหรียญนะครับเป็นธงนะครับแล้วก็ป้าย อ่ะแล้วก็ป้ายไฟด้วยชักเคไฟนีออนดัชโบรนะครับชื่อปั๊มเรานะโอเคต่อไปนะครับผมเป็นหน้าปั๊มเลเวล4ก็คือปั๊ม ด้านหน้าเราเนี่ยแหละนะครับก็คือเอาเป็นว่าตรงที่เติมน้ำมันอ่ะ ใส่ธงใส่ป้าย ทุกคนดูดิป้ายไฟโคตรเท่นะครับผม เอาล่ะตรงนี้จะเป็นหน้าปั๊มเหมือนกันนะครับปั๊มน้ำมันแต่ว่าอยู่ทางด้านซ้ายของปั๊มเรานะครับ แต่ก็คือหน้าปั๊มเลยตรงหน้าร้านค้าโอเคซื้อมานั่งไปแล้วก็ติดธงนะครับ โอ้ตรงนี้จะแต่งได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็ต่อไปก็ยังมีอีก <laughs> โอเคซื้อมานั่งเยอะๆนะครับผมมีโต๊ะให้ด้วยอ่ะจัดไปเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นจรวดเข็มอะไรก็ไม่รู้ซึ่ง500เลยนะเข็มรถมันคืออะไรเข็มทิศเหรอเป็นศิลปะ อยากรู้เหมือนกันว่าอย่างอื่นมันมีอะไรบ้างอันนี้แพงมากเก็บไว้ก่อนป้ายนี้ก็แพงเหมือนกันนะครับป้ายโฆษณา มันจะทำให้คนเข้าปั๊มเราเยอะขึ้นไหม อันนี้เราก็ไม่รู้อันนี้คือป่าด้านหลังนะครับซึ่งผมน่าจะยังไม่ได้ อัพนะครับปิกนิกอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูกันนะปิกนิกอยู่ตรง ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับอยู่หลังเลยเหรออยู่ไกลเลยเหรอเหมือนจะไม่ได้อยู่แถวปั๊มนะครับ โอเคตรงนี้อยู่ใกล้ๆปั๊มเลยครับอยู่ข้างหลังเราเอง ซื้อต้นปาล์มไปนะครับแล้วก็ต้นปาล์มเพิ่มอีก1อันต้นปาล์มอีกแล้ว เฮ้ย ต้นปาล์มหมดเลยอ่ะ ซื้อต้นไม้ให้ร้านหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้เกวียนนะครับ เกวียนเกวียนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งไว้ตรงไหนนะครับเราจะยังไม่อัพโอเคตรงนี้แคมป์ไฟนะครับตรงไหนไม่รู้แต่มันมีไฟผมชอบด้วย <laughs> โอเคจัดไปแคมป์ไฟนะครับแล้วก็สนามบาสบอกเลยต้องจัดแน่นอน สนามบาสนะครับผมแล้วก็ต่อไปเวิร์กช็อปซื้อเลยนะครับผมเป็นการตกแต่งเวิร์กช็อปนะครับ ซื้อให้หมด มีอะไรอีกอันนี้เต็มแล้วนะครับเวิร์กช็อปต่อไปนะครับถนนพอ 1,500 ตังค์ไม่พอทุกคน ตู้เกมนี้เราไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับ ไปดูหน่อยที่ร้านข้างในร้านเปลี่ยนไปไหมข้างในร้านเหมือนจะไม่เปลี่ยนนะครับแต่ข้างนอกนี่คือแบบ เฉดเค ดู สวยงามเลยอะทุกคน ดูดิ มีต้นปาล์มมีอะไรก็ไม่รู้มีป้ายด้วยนะครับผม นี่แชะเลยแล้วก็ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นแบบซากรถนะครับเหมือนเอาไว้ตั้งโชว์อะแบบซากรถเป็นสีเขียวสีน้ำเงินนะครับสีแดงนะครับ จะเก้3สีแล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ก็มีไฟนะครับ ไฟปั๊มแก๊สโต๊ะเวิร์กช็อปก็จะมีไฟเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้นี่โคตรเท่นะครับผมตรงนี้ก็จะเหมือนมีกล่องอะไรก็ไม่รู้ที่เราเห็นนะ นะครับมีกล่อง <coughs> อะไรเพิ่มขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับส่วนด้านหลังก็จะมีต้นปาล์มเพิ่มนะครับ ก็แบบดูดีมีต้นไม้ปกติจะโล่งๆนะครับผมแล้วก็หลังปั๊มก็จะมีป้าย gas station นะครับถังขยะแล้วก็ม้านั่งแล้วก็เศษขยะอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำแข็งนะครับแล้วก็ที่ปรับอากาศไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มเข้าไปในปั๊มหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะไม่เพิ่มนะครับ นะครับที่ปรับอากาศเหมือนเป็นแอร์นั่นแหละนะครับผม ประมาณนี้หุย เราได้ยินเสียงแบบ เราได้ยินเสียงแอร์ด้วยเหรอทุกคน เสียงอย่างดังนะครับข้างๆนี้มีอะไรไหมข้างๆนี้ก็เนี่ยมีม้านั่งนะครับ แล้วก็ป้ายทั่วไปนะครับ ประมาณนี้เช็คเคก็ยังดูดีนะต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเก็บตังค์นะครับผมซื้อแบบ ทางลาดนะครับให้มันเป็นคอนกรีตไม่ใช่คอนกรีตมันต้องเรียกว่าอะไรนะยางมะตอยใช่ไหมน่าจะใช่นะครับโอเคมาก็เดี๋ยวตอนนี้เราเปิดปั๊มเลยนะครับผมคิดว่าลูกจ้างเราเนี่ยน่าจะพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็สนามบาสนี่โอ้โหอยู่ตะไกลเลยสนามบาสอยู่ไกลจัดนะครับอยู่ข้างหลังปั๊มนี่เลยสนามบาสเจเคโอ้โหกองทรายโคตรสูงนะครับผมไม่ได้ตักทรายเลยนะข้างนอกเพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบ เราไม่ค่อยมาใช้งานอ่ะก็เลยไม่ได้ตักนะครับ ลูกบาสเฮ้ยหยิบได้ด้วยว่ะทุกคน ผมรู้ละ แป้นปึ๊บ เฮ้ยเจ๊เคเราสามารถโยนบาสโยนบอลไอ้ปุ่มอะไร อ๋อปุ่มหยิบลูกบาสไหนโยนปุ๊บ ไม่ลง หยิบใหม่ โอ้โหเสียงลูกบาสบั๊กด้วย โอ้ย เสียงลูกบาสมันบั๊กว่ะทุกคน โยนฮึบ เฮ้ยไม่ลงเหรอโอ้โหผมอุตส่าห์แบบคำนวณมาแล้วนะ บั๊กไหม70โอ้โหอันนี้ชนอีกทีนึงปุ๊บ เรียบร้อยลงไปแล้วแต่ก็ไม่ได้เลย <laughs> นึกว่าจะแบบว่ามีพลุอะไร พุ่งขึ้นมาหน่อย จบแล้ว ขยะนะครับผมเดี๋ยวลองโยนขยะแบบระยะไกลดูสิ 100% ตุ้ม เฮ้ยลงว่ะทุกคนเจ็ดกี้ high score เลย ลงเฉยเอาโทษโทษโทษไปโดนไมค์โอเค ลงจริงไหมเนี่ยลงจริงครับผมลงจริงโอเคไปเปิดปั๊มกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ เอาละ open ชิป ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยน <laughs> ข้างหน้านี้ก็เป็นป้าย open นะครับโอเค ตอนนี้ก็น่าจะแบบเริ่มมีลูกค้าที่จะเข้าปั๊มมาแล้วแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่จ้างลูกจ้างนะครับรอให้แบบว่าลูกค้าเต็มร้านจนผมแบบว่าดูแลไม่ไหวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจ้างลูกจ้างแต่ตอนนี้ก็จ่ายค่าจ้างไปก่อนนะครับผม100 เหรียญ ส่วนคนนี้ก็ โอเคจ่ายไปแล้วนะครับ เอาล่ะผมต้องสั่งสต็อกเพิ่มนะครับผมต้องมีบุหรี่นะบุหรี่ไอติมพอมีบุหรี่หมวก บุหรี่หมวกแล้วก็ แค่นี้เหรอ ขนมเหล้าหน่อยนึงโอเค บุหรี่หมวกขนมแล้วก็น้ำยังพอมีอยู่บุหรี่หมวกขนมหนังสือพิมพ์หน่อยนึงโอเค แต่ว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้นะครับเราซื้ออย่างอื่นได้แล้วเนี่ยตอนนี้ ไปที่ชั้นวางนะครับผมชั้นวาง เราซื้อหมวกแล้วแต่ว่าแว่นตาเลยยังไม่ได้ซื้อนะครับ โอเคผมซื้อชั้นวางแว่นตานะครับ แล้วก็มีตุ๊กตาหมีชั้นวางขนมอบอ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อชั้นวางขนมอบก่อนแล้วกันครับพวกตุ๊กตากับของเล่นนี้เดี๋ยวเราค่อยซื้อที่หลังนะ โอเคชั้นวางขนมหน่อยสิ เรียบร้อยนะครับผมไหนขอดูหน่อย กระเป๋าชั้นวางนะครับผม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้ก็ซื้อมาตอนไหนก็ไม่รู้ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ซื้อ <laughs> โอเค ขาตั้งแว่นตานะครับแว่นตาก็ตั้งโอ้โห ใหญ่อยู่นะ กินพื้นที่เลยอะโอเคเดี๋ยวผมจะย้ายบุหรี่ไว้ตรงนี้โอเคแล้วก็ใส่บุหรี่คืนเข้าไป แล้วก็ที่ตั้งแว่นตานะครับผมไว้ข้างในตรงนี้โอเคถอยมาหน่อยนึงปุ๊บโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็ ชั้นวางขนมอบถึงแม้จะยังไม่มีขายนะครับแต่เราก็ตั้งไว้ก่อนขยับขึ้นไปไม่ได้โอเคประมาณนี้ตรงไหม เหมือนจะไม่ตรงอ่ะผมซื้อแว่นไว้นะครับผมก็นั่นแหละก็เลยต้องเอามาใช้ตรงนี้ ใส่ทีละ5ดูก่อน โอเค ขยะเอ้า ลูกค้าเริ่มมาแล้วครับตอนนี้โอเคทิ้งขยะไปเลย โอ้ลูกค้าเริ่มมาเยอะแล้วครับพนักงานต้องมาแล้วจังหวะนี้ มาแคชเชียร์โอเคนะครับ ส่วนน้ำมัน ให้เขามาเติมน้ำมันด้วยแล้วกัน นะครับผมพนักงานริคาโด มาเติมน้ำมันรถโอเค เราพนักงานเราไปทำงานนะครับตอนนี้เราก็จะกวาดพื้นรอยิ่งลูกค้าเยอะร้านเรายิ่งสกปรกคือตอนนี้เราก็ซื้อของไปซะหมดเลยนะ จริงๆเราต้องเหลือเงินเพื่อเอาไว้แบบว่าสั่งของเพิ่มด้วยนะครับโอเคตอนนี้ให้พนักงานเราขายของก่อนจาก 3,000 นะครับผมแต่งร้านจนเหลือแบบ200กว่าแต่ก็สวยขึ้นสวยขึ้นเยอะเลยนะครับแต่เรามีรายได้เสริมอยู่ละ <laughs> ระหว่างที่มีลูกจ้างเนี่ยมันก็คือสวรรค์ของเรา เราก็จะทำงานเสริมงานอื่นได้ ป๊าบ7เหรียญ อันนี้ไม่ได้ลงมาหน่อย มา8เหรียญนะครับรถคันเล็กต้องข้างหน้า เอ้ยเจ้าของรถมาอ้าวทันพอดีเอาไม่ทันโถ่เอ้ยไปงัดคันอื่นก็ได้วะคันนี้โอเค15เหรียญนะครับผมเนี่ยแหละครับวิธีการหาตังค์แบบสเต็ปปั๊มของ KennerX ลงมาหน่อยนึง ไม่ได้แทนต้องลงอีกนิดนึงเกิน โอเค10เหรียญตอนมี quest ที่ต้องงัดด้วยนะครับคือถ้าเรางัดครบ10คันเราจะได้100เหรียญฟรีเลยนะครับ โอเค7เหรียญนะครับกระบะงัดไม่ได้โอเครถคันอื่นก็หมดละนะครับ โอ้คนนั้นเพิ่งมาใช่ไหม มีคนเพิ่งขับรถมา เสร็จโจรผมบอกเลยเสร็จโจร เอาคันนี้ก่อนแล้วกัน ลงมาหน่อย ขึ้นหน่อยนึง โอเคนะครับแล้วก็รถคันนี้เพิ่งมาใหม่เหมือนกันก็โดนซะ ถือว่าเป็นการประเดิมมาเติมปั๊มนี้ อาจจะสูญเสียของมีค่าในปั๊มในรถ ตอนนี้ก็พูดมั่วๆหน่อยนะครับตอนนี้คือแบบว่าสมองมันไม่ค่อยทำงาน นาน6 เหรียญนะครับผมคันนี้มาใหม่เอาคันนี้ไปละ ได้อยู่นะครับเหลืออีก2คันนะครับเรางัดรถ2คันเราก็จะได้100เหรียญฟรีนะครับอีก5นาทีก็คือได้อยู่นะ5นาทีนี้ก็แบบว่าน่าจะมีรถหลายคันที่เข้ามาเติมน้ำมันปั๊มเราหรือเข้ามาซื้อของอะไรพวกนี้นะครับโอเคมีเงิน800เหรียญแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องสั่งของเพิ่มนะครับผม สั่งของก็จะมีน้ำยังพอมีอยู่นะครับก็สั่งขนมเพิ่มโอเค2อันนะครับแล้วก็เหล้าก็สั่งมาแล้วก็บุหรี่นะครับบุหรี่ก็สั่งเพิ่มนะครับ บุหรี่ไอติมก็ยังพอมีอยู่แต่ก็สั่งเพิ่มได้โอเค car care นี้ก็ โอ้ฟองน้ำราคาถูกลงนะครับซื้อมาเลย2อัน พอไหมเนี่ย500โอเคพออยู่นะครับหนังสือพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ต้องสั่งเพิ่มสัก2อันก่อนนะครับหมวกก็สั่งเพิ่มหมวก5อันนะครับหมวกคาวบอยหมวกนี่5อัน5อันโอเคน้ำหนักพอเหลือๆนะครับแว่นก็ยังเหลือเยอะตุ๊กตาหมีขนมขนมอบนะครับขนมจัดมาเลย ครบเซ็ตขนม900โอ้โหน้ำหนักเกินเอาขนมออกก่อนอะไรที่มันมีเยอะๆนะขนม ช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตออกโอเค สั่งซื้อนะครับหมดตัว หมดตัวหมดตูดนะครับตอนนี้ ระบบประตูปิดแบบอัตโนมัตินะครับยกเว้นประตูเวรนี่มันไม่ปิดเองโอเค สั่งมาเยอะด้วยขนหลายรอบเลยเรียบร้อยเอาละนายก็ไปซะ เจอกัน นะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะซื้อของตกแต่งเพิ่มนะครับชั้นวางเพิ่มนะครับเราจะซื้อชั้นวางตุ๊กตาขนาดใหญ่1อันนะครับแล้วก็ของเล่นอีก1อัน โอเคชั้นวางตุ๊กตามันตรงนี้ไหมเอาตรงนี้ดีกว่า ที่ผมบอกใน part ที่แล้วนะครับก็คือเราจะวางแบบติดชิดกัน เดี๋ยววางให้มันตรงๆก่อนนะ โอเคเลยมาหน่อยแล้วก็ฝั่งนี้ชั้นวางของเล่นนะครับ นี่ signature ร้าน นี่วางไว้ตรงกลางนี่ซะเลย สินค้ายังไม่มี ต้องสั่งซื้อนะครับผม กระเป๋าเรา400กว่าแล้วนะครับเอาตุ๊กตาก่อนโอ้200กว่ามี5ตัว1อันเฮ้ยตังพอไหมเนี่ยดูก่อน เฮ้ยถอยไปก่อนใครมา online stream อีกแล้วเนี่ย700โอเคพออยู่นะครับตุ๊กตา แล้วก็ซื้อตัวถูกสัก2อันไม่รู้ว่าตุ๊กตาเก็บได้กี่ตัวนะครับเอามา2ก่อนโอเคแล้วก็ของเล่นนะครับของเล่นก็จัดเต็มไปก่อนตัง900โอเคพอนะครับกระเป๋าพอโอเค จัดไป เรียบร้อยบอกเลยว่าซื้อเต็มกราฟนะครับตังหมดตูด <coughs> โอเคแล้วก็ตุ๊กตาโอ้โหโล่งโล่งเลย <laughs> โล่งเลยแล้วก็ของเล่น นี่ก็โล่งโอ้โหของเล่นนี่คือแบบใส่ชั้นได้เยอะมากนะครับนี่บอกเลยว่าตอนนี้ก็คือแบบมีทุกอย่างละ เรามีขายทุกอย่างจริงๆแล้ว แล้วก็แต่งร้านสักหน่อยนึงนะครับอุปกรณ์แต่งร้านมีโคมไฟ ฉาบอะไรพวกนี้เอามาทำไมก็ไม่รู้เอ้ยตุ๊กตาหมีตัวเบลอเลย เจ็ดเค เอ้ยเท่เท่อันนี้เท่อันนี้เท่ นี่ ได้ไหม มันยืนอยู่หลังร้านเลยอะผมว่าไปไว้ตรงที่โล่งๆตรงนี้ดีกว่านี่นี่นี่เวลาคนมาซื้อน้ำนี่นี่ เจ็ดเค เดี๋ยวเข้ามาตกใจอ่ะลูกค้าตกใจหัวใจวาย โอเคต่อไปนะครับผมโคมไฟ โอ้ตั้งโคมไฟได้นะครับ เท่ด้วย เอาสว่างด้วยนะโคมไฟตั้งไว้2อัน นี่แบบใครๆก็อยากเดินเข้ามาซื้อน้ำแล้วก็มุมตรงนี้ก็เหมือนจะมืดหน่อยนะครับมุมตรงนี้ ใส่โคมไฟ นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มืดๆมืดๆแล้วก็ใส่โคมไฟเข้าไป เจ๊เคโอเคนะครับผม แล้วก็ มุมนี้ก็สว่างอยู่นะครับ แถวนี้จะสว่างแต่ว่า โคมไฟมันเหลือนะครับใส่เข้าไป ใส่ตามมุมร้านนะครับโคมไฟตรงนี้ ได้อยู่ครับได้อยู่ <laughs> ตั้งไว้เต็มร้านบอกเลยเฮ้ยมันดูดีขึ้นนะเฮ้ยไอเด็กเวรมาแล้วทุกคน ไอเด็กเวรมาแล้วเตรียมตัวมาอยู่ตรงไหนดูสิมันจะมาจากทางไหน หาตัวก่อน เดี๋ยวมาพ่นสีอีก แล้วทีนี้ก็ลำบากล้างกันอีกทีหนึ่งเฮ้ยผมได้ยินเสียงเท้าครับ มันอยู่หน้าร้านนี่ไงมาแล้วนี่ไงโดนไปทีหนึ่ง นี่ไงโดนไปทีหนึ่ง ไปไหนจะไปไหนพ่นตรงไหนอีก นี่ไงโดนไปทีหนึ่ง ไหนไหนจะพ่นตรงไหน นี่ไงโดนอีกทีหนึ่งนี่เก็บอากาศไอ้เก็บขยะกลางอากาศ โดนอีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่ได้แดกผมบอกเลยโอเคเอาล่ะผมบอกเลยว่าผมเป็นการแต่งร้านที่ โง่มากนะครับแต่ก็ช่างมันโอเคผมเอาโคมไฟขยับออกมาหน่อยไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ ต้นไม้เข้าไปตรงนี้ ได้อยู่นะครับพอได้ จรวดนี่นะ บ้าไปแล้วเอามาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่มันใส่ได้วะตัว <laughs> ใส่ตรงนี้แล้วกัน จรวดจัดไปโอเค ผมว่าแต่งไปแต่งมามันเริ่มเละแล้ว UFO ไว้ข้างหลัง มาดิ <laughs> ไฟเต็มร้านผมว่าร้านขายโคมไฟ เฮ้ยแต่สวยอยู่นะมีแบบว่าตอนแรกมันจะเป็นไฟขาวๆใช่ไหมอันนี้ก็จะแบบว่ามีไฟ ส้มๆเพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็จะดูแบบ warm light ใช่ไหมเขาเรียก warm light ใช้ได้ใช้ได้ร้านเราก็แบบ แจ่มโบ๊ะนะโอเคนะครับก็เดี๋ยว part นี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้มาต่อกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับตอนนี้เราก็ยังต้องเก็บเงินคืนลุงอีก 5,000 นะครับส่วนปั๊มเราก็น่าจะแต่งค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่เยอะแหละมันแต่งไปเยอะมากนะครับใช่ปั๊มก็แต่งไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมีอัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เก็บเงินคืนลุงนะครับโอเคก็สำหรับ part นี้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน see you again ทุกคนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเคแล้วก็ไว้เจอกันครับไปแล้วครับเจอกัน let's go.